ลงเรือน้อยลอยวน มาถึงกรุงธนก็ขายหอย มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อยมีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว ไอหอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลางลำไอหอยดำดำฉันคัดทิ้งน้ำไปเลยเชียว หอยเล็กหอยโหลขายกิโลละบาทเดียวหอยบิดหอยเบี้ยวซื้อบาทเดียวแถม2 กิโล
โอ้โห
ตำชอบหอยอะไรละมาเลือกเอาเอง
จะ
อย่ามัวนั่งเลงเดี๋ยวหอยโมโห
โอ้โหหอยโมโห
เห็นแค่เปลือกหอยร้องโอโหนี่ถ้าปากหอยอ้าแล้วจะตาโตแม่พอช่างกิโลแล้วจะบอกไม่แพง อยากได้สนใจเชิญจับจอง หอยดองหอยคลองและหอยแครง หอยแมงผู้กำลังหุบแหมหอยจุ๊บแจงหอยสั่งนะยาวเป็นแท่งแม้นอนตะแคงกาบเป็นมัน
โอ้โห
อ้าเร็วไปหน่อยแล้วก็ไม่พอใจ แม้พออ้าไม่ไหวแล้วกระแทกกระทัน
โอ้โหมีกระแทกด้วย
หอยดีๆบีเสียจนยานหอยบานๆแล้วขยำขยี้แม่หอยดีๆบีบเสียจนบวม
โอ้โหบีบจนบวม
แล้วเอื้อมมือไม้ดึงหอยแคลงก่อน หอยแมงผู้ก็ค้อนอุ้ยทำกาบหย่อนไปเหมือนนวม
นั่น
แสนเสียดายพวกผู้ชายในกำกวมเจ้าหอยมารวมและจะบี้ให้บวมไปเสียทั้งลำ
โอ้
จะแกะทีเดียวเสียทั้งคอก
ทั้งคอกเลย
แม้พอแกะไม่ออกขยี้ขยำ ลองคิดบ้างสิมันมีกรรมหอยเล็กนิดเดียวไม่ควรทำจะสร้างเวรสร้างกรรมกับหอยทำไม ก่อนจะลายังหันหน้ามาโบกมือ
โอ้โหโบกมือด้วย
อดหอยเพียงมือก็คงไม่ถึงตาย หอยเล็กหอยน้อยเก็บไว้อีกหน่อยอย่าเพิ่งทำลาย เอาไว้หอยหนูใหญ่แล้วแกะสบายบ่หอยหนูโต
โอ้โห